เหมือนจริงๆเนี่ยเขาเขียนบทนี้ไว้นะ เพื่อให้มันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ เพื่อเขาจะต้องเอาเหตุการณ์เหล่านี้มาสร้างความอะไรเรียกว่าภาวะผู้นำตัวฮุนเซนเนี่ยก็ภาวะผู้นำสูงแต่พอลูกชายฮุนมาเน็ตมาเป็นเนี่ยเหมือนพลังตรงนี้ยังไม่แข็งแรงตระกูลเตียกับตระกูลฮุนน่ะ ก็ต่างระมัดระวังซึ่งกันและกันอยู่ท่านฮุนเซนก็ถึงต้องวางบทไงไอ้เขียนพล็อตเรื่องให้มันเกิดสถานการณ์แต่ปรากฏว่าสถานการณ์มันเลยเถิด
คือฮุนเซนเนี่ยต้องการให้เกิดสงครามกับไทย แล้วก็คุณมาเนตก็จะได้มีบทบาทว่าสามารถที่กำราบไทยได้
ครับ
แต่งานนี้เนี่ยกองทัพเล่นจริงก็เลยเจ็บตัวไป
ครับ มหาอำนาจที่เขาเขาเคยใช้หวังว่าจีนเป็นหนุนหลังเขาเนี่ยพอเขาไม่มั่นใจปั๊บเนี่ยเขาก็พร้อมเปิดให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาให้มันมาเป็น วางดุลให้เขาเองเลย
มาที่เรื่องหนึ่งนะพี่แมว เรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
อำนาจของ ฮุนเซน
ครับ
เขาระส่ำขนาดไหนฮะในในภาวะแบบนี้ฮะพี่แมวช่วยประเมินสถานการณ์ให้หน่อยนะครับ
อันเนี้ยระส่ำเพราะมันมีเหตุปัจจัยสองสามประการที่เขาต้องระส่ำนะครับเพราะในการเมืองเนี่ยการที่เขาจุดประเด็นที่จริงไอ้การมีประเด็นการปะทะกับไทยและมีการสู้รบกันมาเนี่ยประเด็นเนี่ย ที่จริงถ้าอ่านฉากทัศน์ไปเนี่ยเหมือนจริงๆเนี่ยเขาเขียนบทนี้ไว้นะ เพื่อให้มันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ เพื่อเขาจะต้องเอาเหตุการณ์เหล่านี้มาสร้างความอะไรเรียกว่าภาวะผู้นำเพราะว่า ตัวฮุนเซนเนี่ยก็ภาวะผู้นำสูงแต่พอลูกชายฮุนมาเน็ตมาเป็นเนี่ยเหมือนพลังตรงนี้ยังไม่แข็งแรงเขาก็เลยจะต้องมาทำให้มันมีเหตุมีอะไรเนี่ยเพื่อมาสร้างไอ้เรื่องความรักชาติเนี่ยแล้วก็สร้างเครดิตของลูกชายกลับขึ้นมาฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นไปได้แต่ขณะเดียวกันไอ้เหตุการณ์ของประเทศเขาเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่มีภูมิรัฐศาสตร์ ที่เกื้อกูลกับมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นจีนและสหรัฐซึ่งจีนและสหรัฐก็ ก็หึ่มๆกันอยู่จีนก็เข้ามามีอิทธิพลบทบาทที่ท่าเรือเรียมและต้องการใช้กัมพูชานี่แหละเป็นฐานทัพเรือเพื่อจะไว้ดูแลทะเลจีนใต้ของตัวเองเพื่อเผชิญกับทางไต้หวันสหรัฐเองก็ใช้จังหวะนี้แหละที่พอเฮ้ย ไทยกับกัมพูชามามีปัญหากันก็กระโจนเข้ามาเหมือนกันเพราะสหรัฐต้องการเข้ามามีบทบาทในกัมพูชาตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าไม่งั้นจีนก็จะมีอิทธิพลไปทาง ไอยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐได้คือจะเอาไทยแล้วไปแปซิฟิกสหรัฐก็ต้องการสกัดกั้นก็เลยเอาจังหวะนี้เหมือนกันฉะนั้นตรงนี้ไอเหตุปัจจัยที่มหาอำนาจอยู่ข้างหลังเนี่ย มันมีโอกาสที่จะไปอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำทางการเมืองเนี่ยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในกัมพูชาก็ได้เปลี่ยนแปลงผู้นำเพื่อให้เอื้อประโยชน์ กับฝ่ายของตนอันนี้เป็นเหตุปัจจัยที่หนึ่ง เหตุปัจจัยที่สองก็จะมีอดีตผู้นำฝ่ายค้านสมรังสี ซึ่งเป็น คู่กัดกับท่าน ฮุนเซนอยู่นี่ก็อาศัยช่องจังหวะแต่การอาศัยช่องจังหวะก็เฉกเช่นเดียวกันนะสมรังสีไม่ได้มีพลัง
อะฮะ
ก็ไปใช้การเอื้อไปจูงกับมหาอำนาจเข้ามาเหมือนกันอีกอ่า
ครับ กระทับฝรั่งเศส
เพื่อจะว่าเอ้ยอ่าเนี่ยแล้วพอเข้ามาก็ พอทหารมหาอำนาจผลักดันได้ตัวเองมามีอำนาจก็จะมีการให้ประโยชน์ในทรัพยากร ของกัมพูชาเนี่ยกับมหาอำนาจอีกมันก็เป็นเหตุปัจจัยอีกอันหนึ่งและ
ครับ
อีกเหตุปัจจัยหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องภายในของในรัฐบาลเองอะ ตระกูลเตียกับตระกูลฮุนน่ะ ก็ต่างระมัดระวังซึ่งกันและกันอยู่นะครับแต่ข่าวก็บอกเฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่โดยธรรมชาติของท่านฮุนเซนน่ะไม่ประมาทหรอก ก็ไม่วางใจฉะนั้นไอ้เหตุปัจจัยสองสามประการเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ล่อแหลมกับที่ท่านฮุนเซนท่านฮุนเซนก็ถึงต้องวางบทไงไอ้เขียนพล็อตเรื่องให้มันเกิดสถานการณ์แต่ปรากฏว่าสถานการณ์มันเลยเถิดมันเลยเถิดควบคุมไม่ได้ กลายเป็นว่าไอ้ที่จะได้อะกลับเสียหายหนักเลย กลายเป็นว่ามีปัญหาพื้นที่ก็ถูกยึดอ้าวอำนาจกำลังรบก็ชี้เห็นว่าสู้ไทยอะไรไม่ได้อ้าวที่สำคัญที่สุดความชอบธรรมในการที่เป็นเหตุเกิดขึ้นทั้งโลกก็รู้ว่าเฮ้ยไม่ใช่คุณนั่นแหละไปลุกรานไทยไทยก็ป้องกันตนเองปรากฏว่าเสียหายไปหมด พอเสียหายไปหมดก็เฮ้ยถ้าจะคุยทวิภาคีระหว่างสองประเทศกับประเทศไทยเนี่ยเฮ้ยเราเสียเปรียบมันทุกเรื่องไว้เราไม่เอาเว้ยก็จะจูงไปเนี่ยที่ทำให้เกิดมีให้ประเทศอื่นๆเข้ามาแต่ณสถานการณ์เนี้ยมันเป็นการประเมินที่ผิดพลาด เป็นการสร้างบทที่ผิดพลาดจนมันเกิดการเล่นแล้วเลยเถิด เลยพากันพังไปเลยใช่ครับผมครับ
คือฮุนเซนเนี่ยต้องการให้เกิดสงครามกับไทยแล้วก็ฮุนมาเนตก็จะได้มีบทบาทว่าสามารถที่กำราบไทยได้แต่งานนี้เนี่ยกองทัพเล่นจริงก็เลยเจ็บตัวไปทีนี้ต้องถามว่า
ครับ ครับ
มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนตัวผู้นำไหมฮะเปลี่ยนตัวฮุนเซนเป็นตัวคนอื่นโดยมหาอำนาจและมหาอำนาจนั้นจะเป็นจีนหรือเป็นสหรัฐที่จะเปลี่ยนตัวฮุนเซนนะครับ
คือจริงๆแล้วยังเชื่อว่าในเหตุปัจจัยภายในเนี่ยเขาจะเกิดเปลี่ยนได้แต่ค่อนข้างยากและยังต้องมีระยะเวลาอีกยาวเพราะต้องยอมรับว่าคุณฮุนเซนเนี่ยเขาเติบโตในอยู่ในกับการสู้รบมาตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอายุยี่สิบหกและเขาก็ระมัดระวังเรื่องเหล่านี้มากโดยเฉพาะเรื่องของเกี่ยวข้องกับฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะฝ่ายค้านเนี่ยเขาไม่ให้กระดิกเลยนะ เรียกว่าฝ่ายค้านในกัมพูชานี่กระดิกตัวไม่ได้หรือจะมีการเคลื่อนไหวหรือใครที่จะเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เลย เป็นถูกจัดการเรียบร้อยหมดออกไปต่างประเทศเขาก็มอนิเตอร์ติดตามอย่างใกล้ชิดตรงเนี้ยเขาไม่เคยประมาทเลยเขาไม่เคยประมาทผู้ที่อยู่ตรงข้ามกับเขาเลย ฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะทำให้เขาเนี่ย
อืม
จะรักษาอำนาจได้เพราะว่าเขา เบ็ดเสร็จถ้าเราเปรียบเทียบแบบการปกครองในอดีตพี่จะพูดเขาเปรียบเหมือนจักรพรรดินะ
อืมใช่
เบ็ดเสร็จทุกอย่างเออฉะนั้นแต่เพียงอย่างว่าจุดอ่อนเขาเนี่ย มันมีประการหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือเรื่องสังขาร คือเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกัน แต่จริงอะจริงๆเนี่ยอายุของเขาเนี่ยนะเขายังสามารถที่จะไม่ส่งอำนาจต่อลูกชายก็ได้นะ ยังยืนต่ออยู่ได้ยาวนะ แต่ที่เขาต้องรีบส่งเนี่ย ก็เพราะว่าเขาก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยเขาก็มีปัญหาข้อจำกัดตรงนี้เหมือนกัน ประกอบกับเนี่ยเขาก็สร้างลูกมาเป็นจังหวะจากโคนตั้งแต่ไปมีการศึกษาที่สหรัฐในยุโรปอะไรต่างๆแล้วก็ไต่เต้าตำแหน่งทางการทหารขึ้นมาตามลำดับเนี่ยแสดงว่าเขาวางไว้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดามีการวางแผนที่ดีแต่ขณะเดียวกันเนี่ยพอดีเขาเร่งต้องให้ลูกมาเร็วกว่าจังหวะเนี่ยเพราะเชื่อมั่นว่าเขาก็กังวลเรื่องสุขภาพเหมือนกัน นะครับแล้วก็เขาก็ถึงส่งแต่พอพอส่งมาแล้วเนี่ยความยังไม่แข็งแกร่งตรงนี้ไงมันก็เลยเป็นปัญหาที่ยังเกิดขึ้นตรงเนี้ยก็เลยต้องทำให้เกิดจะมีสถานการณ์แต่ปรากฏว่าสถานการณ์มันเลยเถิดอ่ะที่พี่บอกสถานการณ์มันเลยเถิดมันเลยกลายเป็นแทนที่จะดีเลยกลายเป็นลบเลยแต่เชื่อว่าเขายังระมัดระวังอยู่และการกุมอำนาจเบ็ดเสร็จต้องยอมรับอ่ะเขาจะดำเนินลักษณะเหมือนจักรพรรดิ ฉะนั้นเขาไม่ประมาทอันนี้เชื่อว่าเขายังจะลากไปได้ระดับพอสมควรเขาก็ระมัดระวังและตอนนี้มั้ยเขาพร้อมที่จะหักซ้ายหักขวานะมหาอำนาจที่เขาเขาเคยใช้หวังว่าจีนเป็นหนุนหลังเขาเนี่ยพอเขาไม่มั่นใจปั๊บเนี่ยเขาก็พร้อมเปิดให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาให้มันมาเป็นวางดุลให้เขาเองเลย ฉะนั้นเขาพร้อมที่จะพลิกซ้ายพลิกขวาทำให้จีนก็ยังโมโหหงุดหงิดอยู่แต่ยังทำอะไรเต็มที่ไม่ได้สหรัฐก็ยิ้มเพราะเป็นจังหวะเอ้ยดีเปิดแล้วตรงเนี้ยไอ้การที่เหมือนก็เป็นจักรพรรดิเนี่ย ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยอาศัยจังหวะนี้เหมือนกันนะ เฮ้ยจะเข้ามาได้พูดกับไอ้คนนี้คนเดียว
ครับ
พูดกับไอ้คนนี้คนเดียวเข้าได้เลย นั่นแหละครับสหรัฐอเมริกาถึงใช้จังหวะนี้ประกอบกับใช้มาตรการภาษีมาพอดีเลยไอ้ทั้งไทยและกัมพูชาก็ดันโดนเรื่อง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยจะลดเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไหม มันก็เลยกลายเป็นว่า ต้องจำยอมที่คลี่คลายสถานการณ์เรื่องหยุดยิงเกิดขึ้นมาใช่ครับผมครับ
ถ้ามองภาพรวมเนี่ยแสดงว่าวันนี้เนี่ยสหรัฐเนี่ยทรัมป์เนี่ยจะไม่เปลี่ยนตัวคุณเซนเพราะถือว่าคุณเซนเนี่ยมีประโยชน์กับสหรัฐแต่ถ้าจะเปลี่ยนตัวคุณเซนไม่ชอบใจคุณเซนก็น่าจะเป็นจีนและถ้าจีนจะเปลี่ยนตัวคุณเซนก็น่าจะเอาคุณเซนหลุดออกไปแล้วก็เอาทางตระกูลเตียเข้ามาใช่ไหมฮะถ้าเป็นอย่างนั้น
อันเนี้ยมีความเป็นไปได้แต่จีนเนี่ยเชื่อมั่นจากการที่เขาลงทุนไปมากและเขามีมีวิธีการของเขาเหมือนกัน ที่จะบีบบังคับและเขาก็รู้ว่าคนแบบท่านฮุนเซนเนี่ยเขาจะต้องดิวยังไงเหมือนกันเพราะจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ประโยชน์ก็หลักเดียวแบบสหรัฐนะเขาก็ถือว่าพูดกับฮุนเซนคนเดียวเหมือนกัน
อ
เขาถึงได้ทุกอืย่าง
ม
อ่าจากนั้นเขาก็รู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งเขารู้ว่าการจะเอื้อประโยชน์ยังไงใหม่ที่จะพลิกกลับซ้ายกลับขวาตอนนี้จีนคงไปวางแผนอยู่ไปวางแผนอยู่ ที่จะใช้กลยุทธ์ใหม่เข้ามาแทรกแซงแต่จีนที่จริงโดยพื้นฐานยังได้เปรียบนะเพราะจีนเขาเป็นคนลงทุนแล้วก็มาวางอะไรต่างๆไว้ในระบบของที่กัมพูชามากกว่าสหรัฐ ฉะนั้นเดี๋ยวเขากลับไปคิดกลยุทธ์ใหม่ และเดี๋ยวคิดว่าเขาก็สามารถที่จะมาวางดุลได้พี่ยังเชื่อขีดความสามารถของจีนเขาอยู่ใช่ครับ
แสดงว่าจีนยังไม่คิดจะเปลี่ยนหัวจากฮุนเซนเป็นคนอื่นยังจะใช้ฮุนเซนต่อแต่ว่าเปลี่ยนกับเปลี่ยนวิธีการต่างๆที่จะบีบให้ฮุนเซนมาอยู่ฝั่งจีนใช่ไหมฮะ
อ่านั่นแหละถูกต้องเพราะว่าเขาถือว่าพูดกับคนนี้คนเดียวเหมือนกัน มันได้ข้อยุติได้ข้อสรุปเหมือนกัน เออนั่นแหละครับ
ทีนี้มาถึงท่าเรือเรียมอะฮะ
ครับ
พี่เสธแมวครับเรารู้กันอยู่ว่าท่าเรือเรียมเนี่ยทางจีนเนี่ยลงทุนไปประมาณหนึ่งแสนเก้าหมื่นล้านดอลลาร์ครับไม่อยู่ๆจะมาให้ทางอเมริกามาชุบมือเปิบมาใช้ฐานทัพ
ใช่ครับ
เรือที่ท่าเรือเรียมมันจะได้เหรอฮะ
นี่ไงพี่ถึงบอกไงยังไงจีนเนี่ยยอมไม่ได้เด็ดขาด หัวเด็ดตีนขาดก็ยอมไม่ได้เพียงแต่ตอนเนี้ย กำลังกบเงียบไปวางกลยุทธ์อยู่ เพราะอย่าลืมนะเขาเป็นคนลงทุนเขาเป็นคนรู้ทุกอย่างในท่าเรือเขาจะเป็นคนกุมสภาพอยู่นะ สหรัฐคุณจะเข้ามาทีหลังไม่ง่ายนะไอ้คนที่มันยึดพื้นที่อยู่ก่อนเนี่ย มันวางกับระเบิดอะไรไว้ได้เยอะนะ อ่าฉะนั้นมันได้เปรียบเขาได้เปรียบ แล้วมันไม่เฉพาะท่าเรือเรียมเขาไปลามในพื้นที่อื่นๆที่จะตั้งทั้งฐานทัพบินทั้งเรื่องเศรษฐกิจอะไรต่างๆเขากุมสภาพอยู่เขายังได้เปรียบอยู่เพียงแต่ว่าเขาไม่บุ่มบามเท่านั้นเอง เขาไม่ต้องการไปใช้อำนาจแบบรุนแรงมาเฮ้ยโชว์กำลังทางทหารแล้วมันเพราะการฝึกร่วมกับจีนเขาก็มีมาแล้ว สหรัฐเพิ่งจะมาทีหลังฉะนั้นจีนเนี่ยพี่เชื่อว่าเขาก็รอจังหวะเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยทำยังไงที่ให้มันจะ แนบเนียนแล้วก็มันละมุนละม่อม แต่สุดท้ายเนี่ยยังเชื่อว่าจากทรัพยากรที่เขาไปลงทุนแล้วเขาควบคุมอยู่เนี่ยเขายังได้เปรียบอยู่ใช่ครับผมครับ
พี่พระดอนช่วยมองให้หน่อยนะอะไรตอนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวของฮุนเซนหนึ่งจีนสองอเมริกาสามประเทศไทยสี่ประชาชนชาวเขมรที่อาจจะลุกฮือขึ้นมาเนื่องจากว่ากลับมาแล้วไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีเงินอะไรคือความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดของฮุนเซนนะครับในสี่อย่างสี่
ครับ
ข้อที่บอกมาครับ
คือหมายความว่าไอ้ความเสี่ยงที่น่ากลัวของเขาเนี่ยนะจริงๆเนี่ยจากประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นที่ยังยืนยันนะเขายังอยู่ในสภาพที่ยังกด สภาพประชาชนได้อยู่เขาไม่กลัวหรอกเขาต้องไปดูน้ำหนักจริงๆเนี่ยเหมือนไอ้ฝ่ายไทยเนี่ยเขาก็มองว่า ตรงไหนรู้ไหมเฮ้ยวันที่เปลี่ยนรัฐบาลเนี่ย ไอ้ไทยเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ย เดี๋ยวมันพอจะแสวงหา ไอ้ที่ว่าชะลอปัญหาได้ ลดปัญหาลงได้ นะครับแต่สิ่งที่เขาต้องกังวลมากคือตัวมหาอำนาจ เพราะว่าเขาไม่มีพลังอะไรที่ไปเหนือกว่า มหาอำนาจ ทั้งสองประเทศ แต่เขาต้องไปคิดจนหัวแตกตอนนี้เขาจะวางดุลกับสองประเทศเนี่ยได้อย่างไรที่เขาจะได้ประโยชน์และคงอยู่ สำหรับไทยเนี่ยเขาเชื่อพอเปลี่ยนรัฐบาลเฮ้ยเดี๋ยวหาจังหวะคุยใหม่คุยใหม่ ส่วนไอ้คนของเขาเนี่ยยังเขายังเชื่อมั่นว่า ความมีอำนาจเบ็ดเสร็จของเขานะกำลังเจ้าที่ทหารเนี่ยเขาเชื่อว่าเขารับมือกดประชาชนได้อยู่เหมือนเช่นในอดีตใช่ครับผมครับ
อืม ก็คือคนกัมพูชาจะเป็นทาสของฮุนเซนได้ต่อไปส่วน
นั่นแหละครับ
ส่วนประเทศไทยไม่น่ากลัวเดี๋ยวเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็คุยเจรจาใหม่งั้นถามพี่แมรี่ดีกว่า
ครับ
ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เนี่ยคิดว่ามันจะจบง่ายๆเหรอฮะเพราะถ้ารัฐบาลจบง่ายคือจบจบกันไปทุกอย่างเปิดด่านปกติ คนไทยก็ถล่มรัฐบาลแน่เพราะคนไทยเท่ากับว่าตายฟรีทหารตายฟรีประชาชนตายฟรีทุกอย่างเสียหายโรงพยาบาลชิบหายไปร้อยกว่าล้านโดนระเบิด ทุกอย่างมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามา
อ่าไม่ง่ายแต่สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำนะครับและสร้างความเข้มแข็งชัดเจนคือพื้นที่สิบเอ็ดพื้นที่ที่ยึดไว้นั่น ต้องวางกำลังแบบเข้มแข็งเด็ดขาดเรียกว่าไม่มีการถอยไปอีกแล้ว
อืม
ฉะนั้นเท่ากับเบ็ดเสร็จถือแปลว่าเป็นเส้นมาตรฐานของฝ่ายไทยหนึ่งต่อห้าหมื่นส่วนอย่างอื่นจะคุยจะผ่อนปลนยังไงไม่ว่ากันแต่ว่าจะเปิดด่านอะไรก็มาพูดคุยกันแต่เรื่องที่จะให้ถอนกำลังทางทหารจากสิบเอ็ดพื้นที่เลิกพูดและเหมือนแม้กระทั่งปราสาทตาควายเนี่ยก็ต้องจ้องอยู่ มีจังหวะเมื่อไหร่ก็จะต้องไปเอาตัวปราสาทกลับมาให้มันครบเบ็ดเสร็จ ฉะนั้นถ้า ทางรัฐบาลยังยืนยันเป้าหมายยุทธศาสตร์พวกนี้อยู่นะประชาชนพี่น้องประชาชนสบายใจส่วนเรื่องจะพูดคุยกันตาม เอ็ม โอ ยู จะแก้จะเลิกไอ้นั่นก็ว่าไปในอนาคตแต่ที่พูดคุยยังไงเนี่ยที่จะให้เราถอยออกจากพื้นที่เลิกพูด ไม่มี
ครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องจะปิดด่านก็ปิดก็ไม่ได้ว่ากัน แต่เรื่องจะถอยเนี่ยไม่มีฉะนั้นรัฐบาลต้องยืนยันอันนี้ชัดเจนแล้วก็ส่งพระภาพกำลังทหารเนี่ยที่เข้าไปเฝ้าอยู่แล้วปัจจุบันเนี่ย แบบต่อเนื่องอ่ะว่ายังอยู่ต่อเนื่อง พร้อมที่จะไปมีอาวุธยุทโธปกรณ์ไปเสริมเพื่อ ให้มันสะเด็ดน้ำเรียบร้อยล้อมรั้วไว้ทุกลวดหนาม ไว้ทุกพื้นที่ เท่านั้นละรับรองพี่น้องประชาชนสบายใจเออเฮ้ยมันแผ่นดินไทยใช้ได้จบ
ครับถ้าทหารคุมอยู่พี่น้องประชาชนก็สบายใจอย่างที่พี่แมวบอกนะคำถามสุดท้ายพี่แมวถามเรื่องกองกำลัง
ใช่ครับ
บี เอช คิว คิดว่า
ครับ
มันตอนนี้เนี่ยมันสภาพเป็นยังไงบ้างคะหลังจากโดนละลายไปหลายกองอะคะ
ก็เนี่ยแหละครับทำให้เพราะว่าเขาไปใช้การปฏิบัติหน้าที่ผิดประเภท กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนเนี่ย บี เอช คิว เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับรักษาความปลอดภัยผู้นำมันไม่ใช่ไปเพื่อปฏิบัติการรบมันคนละเรื่องกันแล้วพอเอามันไปใช้ปฏิบัติการรบเอามันถึงต้องสูญเสียเลยก็ทำให้ไอ้ส่วนระวัง ความปลอดภัยตัวท่านฮุนเซนเองมันก็ลดน้อยถอยลงเพราะมันเอาไปใช้ผิดประเภทเสียชีวิตไปฉะนั้นตรงเนี้ยไอ้ที่เหลืออยู่ก็ต้องทำงานหนักขึ้น หรือไม่ก็จะต้องเพิ่มขึ้นเพราะว่าไอ้คนเหล่านี้มันถูกฝึกมาเพื่อเขาเรียกว่า วี ไอ พี protection การเรารักษาความปลอดภัยผู้นำมันไม่ใช่เพื่อเอาไปปฏิบัติการรบการยุทธในแนวหน้า นั่นแหละแต่แสดงว่าสะท้อนให้เห็นว่าที่เขาต้องเอาเหล่านี้ไปเนี่ยแสดงว่ากำลังในแนวหน้าเขาเนี่ยไม่เพียงพอ ถึงต้องมาเอาพวกเนี้ยไปเสริมไปหนุนเป็นคำตอบเลย
อืม
เพราะจริงๆเนี่ยถ้าเขามีกำลังแนวหน้าพอเนี่ย มันมันไม่ใช่เอากำลังผิดประเภทไปอ่ะมันไม่ได้อืม ใช่ไหมเหมือนเราเนี่ยเฮ้ยกำลังขาดแล้วบอกว่า
คุณเซนเขารู้
เอากำลังทหารที่เป็นดุริยางค์อ่ะที่เป่าแตรเอาไปรบอ่ะมันก็เสร็จดิ
<laughs>
ใช่ไหมไอ้นี่พวกนี้อาจจะมีความเชี่ยวชาญจริงนะแต่มันเป็นการปฏิบัติหน้าที่คนละอย่าง เอ่อการระวังปลอดความปลอดภัยบุคคลสำคัญเนี่ยมันเรื่องขับรถคุมวิธีการอบลากตัวจูงตัวหลบหนีหลีกภัยไปมันไม่ใช่ไปรบในแนวหน้าอาวุธที่ใช้ก็คนละประเภท
คุณเซนเขารู้ไหมฮะว่าเขาใช้ทหารผิดประเภทอะฮะ
คงรู้แต่เป็นข้อจำกัดเพราะเขาไม่มีไง แสดงว่าเขาไม่มีกองหนุน อันนี้เป็นคำตอบเลยแสดงว่าเขาไม่มีกองหนุนแล้วตอนนี้ถึงเป็นข่าวว่าที่เขามาเกณฑ์ทหารน่ะที่อายุแปดสิบกว่าที่ถูกลากไปเป็นทหารเลยแสดงว่าเขาเนี่ยแหละไม่มีกองหนุน
ครับ ถามพี่แบบคำถามหนึ่งนะคะ
ครับ
คือเราค่อนข้างจะเชื่อว่าคุณเซนเนี่ยมีความชำนาญในเรื่องกลเกมการเมืองคือ
ครับ
การเมืองเนี่ยคุณเซนเนี่ยเขาฉลาดเขาผ่านประสบการณ์มาเยอะในการรักษาตัวรอดแต่เรื่องความชำนาญในการรบเนี่ยนะฮะคือข้องใจว่าคุณเซนเขามีความสามารถด้านการรบไหมฮะเพราะว่ามีคนเคยบอกว่าคุณเซนเนี่ยไม่ชำนาญเรื่องเรื่องสนามรบเลยตาบอดข้างหนึ่งของคุณฮุนเซนเนี่ยไม่ได้เกิดจากการไปรบเกิดจากอยู่ในครัวและสะเก็ดระเบิดไปโดน เพราะฉะนั้นก็เลยถามพี่แมวว่ามันจริงๆคุณเซนเขาเก่งเรื่องการรบไหมฮะ
คือหมายความว่า คือถ้าเป็นในอดีตเป็นไปได้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ จากบริบทปัจจุบันเนี่ยพี่เชื่อว่าเขามีปัญหา เพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์มันเปลี่ยนไปฉะนั้นการประกอบกำลังนะครับในการสู้รบการใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการสู้รบเนี่ย มันเปลี่ยนไปอายุทธวิธีของเขาเนี่ยมันถึงรับมือฝ่ายไทยไม่ได้ไง เพราะเขาเจอกำลังทางอากาศจริงไหมครับ เขาเจอเรื่องอาวุธยาว ของเราฐานปืนใหญ่ต่างๆฉะนั้นไอ้เมื่อก่อนที่รบในอดีตฐานราบอยู่กองหน้าเนี่ยไอ้สมัยปัจจุบันเนี่ยฐานราบมันไปทีหลังกำลังทางอากาศไปจัดการขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้ามลดขีดความสามารถฝ่ายตรงข้ามเรียบร้อยแล้วปืนใหญ่จะยิงถล่มไปไปลดขีดความสามารถทำลายกำลังพลเรียบร้อยแล้วฐานราบมันค่อยบุกเข้าไปมันต่างในอดีตที่สมัยยุคฮุนเซนเนี่ยเออมันตะลุมบอลเข้าไป
ค่อยไปเคลียร์ทีหลัง
ฉะนั้นไอ้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปหมดและการตรวจการเมื่อก่อนนี้ต้องมีสายลับไปซุ่มไปลุเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องมันใช้โดรน ใช่ไหมมันใช้จี
อืม
พี เอส มันใช้พิกัดแล้วมันแม่นยำมากนะเป้าหมายแม่นยำมากการ mark พิกัดพอ mark ปั๊บปืนใหญ่มันก็ mark พิกัดยิงตรงเครื่องบินนี่ยิ่งชัดเจนเลยเครื่องบิน เอฟ สิบหก พวกนี้พอพิกัดชัดปั๊บเวลาไปถึงเป้าหมายใช้เลเซอร์เล็งปั้งก็ยิงตุ้มก็ตรงเป๊ะ ฉะนั้นตรงเนี้ยในอดีตเนี่ยเขาอาจจะเป็นผู้นำในการนำการยุทธแบบในอดีตได้ แต่นำการยุทธในปัจจุบันซึ่ง อาวุธยุทโธปกรณ์และรูปแบบการจัดโครงสร้างกองทัพต้องเปลี่ยนไปเนี่ยทำให้เขาก็มีปัญหาใช่ครับผมครับ
พูดง่ายๆก็คือฮุนเซนเนี่ยตกยุคแล้วคือเป็นนักรบสมัยโบราณนะคะ
เออนั่นแหละครับใช่
อือฮะ
นั่นแหละครับถูกต้องใช่ใช่
เออ ถ้าเปรียบง่ายๆก็คือถ้าเป็นในสมัยก่อนเนี่ยคุณเซนอาจจะใช้ดาบเก่งแต่ตอนนี้เขาใช้ปืนแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นรบทางอากาศทีนี้ต้องถามพี่แมวอีกเรื่องหนึ่งดิฮะว่า
ครับ
ถ้าคือเราทุกคนเนี่ยก็พอมองออกว่า กองทัพของกัมพูชาเนี่ยแพ้เราด้วยเหตุปัจจัยด้าน เอฟ สิบหก Gripen กองทัพอากาศที่เขาไม่มีเขาจะแก้เกมยังไงฮะเกี่ยวกับเรื่องกองทัพอากาศ
ครับ ใช่ครับ โอ้เนี่ย เป็นความยากลำบากตอนนี้ถ้าเขาจะไปลงทุนกับอากาศเขาก็ไม่ไหว เพราะพวกนี้มันเป็นหมื่นหมื่นล้านนะ กว่าจะตั้งเป็นฝูงบินต้องใช้เงินเป็นแสนล้านซึ่งเขาไม่มีปัญญาหรอกแต่สิ่งที่เราต้องระมัดระวังเขาก็จะต้องใช้อาวุธต่อต้านอากาศยานเนี่ย อันเนี้ยเราต้องระมัดระวังเขาก็จะไปลงทุนกับอาวุธที่มันถูกกว่าลงหน่อย ใช่ไหม ซึ่งโดยบางครั้งเนี่ยไปใช้อาวุธประทับบ่านะ ที่โดยคนเนี่ยมันก็ยิงเครื่องบินตกได้นะ ถ้าเป็นระยะที่เครื่องบินบินเข้ามาในรัศมีที่ ไม่ไม่สูงมากนะ ก็เป็นอันตรายได้ฉะนั้นตรงเนี้ยเชื่อว่าเขาจะต้องไปลงทุนอาวุธประเภทนี้มากขึ้นแต่ที่เขาจะไปคิดว่ามีกองบินมีฝูงบินหรือจะมีฝูงบินเฮลิคอปเตอร์มาเผชิญเหตุเผชิญหน้ากับเราเนี่ยยาก เพราะมันต้องใช้เงินโอ้แล้วต้องใช้ระยะเวลาเพราะของเหล่านี้เขาจะไปซื้อเครื่องบินเนี่ยไม่ใช่เขาไปบอกมีตังค์แล้วมันมีนี่ มันต้องห้าปีสิบปีกว่าจะได้เครื่องบินฉะนั้นยาก ที่จะเกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นอาวุธประทับบ่าอาวุธที่เป็นต่อต้านอากาศยานพวกอย่างเงี้ยมีโอกาสเพราะว่ามูลค่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ยังจะพอหาซื้อได้และโดยเฉพาะถ้าเป็นกลุ่มของประเทศจีนประเทศรัสเซียเนี่ยราคามันก็ไม่ได้สูงมากนักจนเกินไปใช่ครับผม
คำถามสุดท้ายจริงๆสัญญาณรบครั้งที่สองจะมาเมื่อไหร่ฮะ
ครับ สัญญาณตรงนี้เหรอพี่เชื่อว่าณตรงเนี้ยมันจะต้องมีสิ่งบอกเหตุคือคณะ อาร์ บี ซี คือระดับแม่ทัพภาคที่จะไปคุยกันหลังจากที่คุย จี บี ซี บอกว่าอีกสองอาทิตย์ตรงนั้นล่ะ จะเป็นสิ่งบอกเหตุว่าจะมีพัฒนาการเป็นเชิงบวกหรือไม่บวก เพราะมันเป็นฝ่ายทหารต้องมาคุยกันเองฝ่ายทหารจะมีความชัดเจน ว่าเฮ้ย หยุดเคลื่อนย้ายกำลัง นะครับหยุดเพิ่มเติมกำลังหรือถอนกำลังหรือปฏิบัติการอย่างไรเนี่ยอันตรงนั้นล่ะ ถ้าคุยกันได้ลงตัวก็เป็นสิ่งบอกเหตุว่าจะพัฒนาการไปเชิงบวกทำให้ จี บี ซี ที่ต้องบอกห่างไปเดือนเนี่ย ที่เป็นเพิ่งคุยกันมาแล้วบอกหนึ่งเดือนจะมาคุยกันใหม่อันนั้นก็จะก้าวหน้า แต่ถ้าในสองอาทิตย์เนี่ย ไอ อาร์ บี ซี ระดับภาค มาทับทั้งสองฝ่ายมาคุยแล้วมันไม่ลงตัวนั่นน่ะ เรียกว่า ไอ จี บี ซี อ่ะ ไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสได้คุยเพราะคุยไปมันก็ไม่ลงตัว ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องจับตาสำคัญมากนะ คือการประชุม อาร์ บี ซี ที่จะเกิดขึ้นอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าระหว่างแม่ทัพนายกองซึ่งกันและกันใช่ครับผมครับ
คือถ้าแม่ทัพไม่รู้เรื่องก็เตรียมรบครั้งที่สองวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับพี่แมววรธรขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับได้มองภาพรวมของสงครามให้เห็นนะครับว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยทางฮุนเซนเนี่ยเข้าหวั่นวิตกเรื่อง เอฟ สิบหก Gripen ของเรานะครับมันคงจะหาซื้อเครื่องมืออะไรต่างๆนานานะครับภาคพื้นดินที่ประทับไหล่นะครับแล้วก็ยิงต่อต้านเครื่องบินนะครับไม่รู้มันจะหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ Shopee กับ Lazada ก็ไม่มีซะด้วยเออก็ ก็ดูกันต่อไปนะครับส่วนสัญญาณรบรอบที่สองเนี่ย น่าจะเกิดขึ้นหลังจากการคุยระหว่างแม่ทัพของสองฝ่ายเนี่ยเขาเรียก อาร์ พี ซี เนี่ย จะเกิดขึ้นในสองสัปดาห์คุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่ลงตัวก็ ครั้งที่สองก็น่าจะมาแน่นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ